โหเผื่อจะกลับไปเผื่อ
ตอนนี้
ของ
เรามาถึงลานหินปุ่มแล้วนะคะ ตามทาง ก็จะสวยๆ ชุ่มชื้นเขียวๆ มีดอกไม้
เกินไป
ใกล้ถึงยังคะเพื่อนๆ
ใกล้แล้วค่ะ เฮ้ยพรุ่งนี้เราหยุดอีกหนึ่งวันใช่ป่ะใช่ใช่
ตรงนี้คือ
เออพรุ่งเออว่ะฉันนึกว่าพรุ่งนี้ฉันทำงาน
หนึ่งวันค่ะ ไม่ได้ทำค่ะ อยู่ต่อได้ค่ะ
เออ ไม่ไม่ต่อแล้วค่ะ รีตานะรีตาค่ะแต่ก็อยากไปภูทับเบิกแต่ว่าตังค์
มีค่ะ
ถ้าเกิดเอมมีน้ำใจก็ออกให้ก่อนได้นะคะ
ภูทับเบิก
เราก็ผ่อนทีหลังเดือนละร้อย
ค่ะ ได้ค่ะ
เราจะได้เจอกันทุกเดือน เพื่อเองไม่ไม่
ก็จะเขียวๆ
ได้นกนกอยากได้ไอ้นั่นไม่จะซื้อมาอีกสองที่ เฮ้ยเราไม่ได้ซื้อตาปั๊มอุทยานเอม
หืม อ้าวไหนบอกมีไง
มีแต่มันหาไม่เจอ ไม่รู้อยู่กับลูกศิษย์แล้วมั้งซื้อใหม่แม่งเลย
โอ้ บ้าบอ
อืม แก
ตอนนี้เรามาถึง
ฉันรู้แล้วจะทำให้แกดูสวย ดูอะไรตรงนี้
ลานหินปุ่ม
อุ้ยจำที่นกไป นั่นได้ป่ะเดี๋ยวนี้แหละ ไอ้ที่นกไป
มีหมอกไหมคะตอนนี้
ดูนกทำท่าอย่างเงี้ย
ตอนนี้มีหมอกไหมคะ
มีแบบว่า
เพราะว่ามันแดดแล้ว มันสายแล้วก็แดด เย็นเย็น
ก็มัน
อากาศเย็น
ไปคว่ำหน้าแต่จะมาหน้าหนาวหน้าหนาวมาก
ต้องเดินระวังนิดนึง มีซอกหิน เดินระวังนิดนึงค่ะ ทั้งปุ่มทั้งซอกหิน ไม่ระวังก็ลงซอกไปค่ะเนี่ย ว้าว ตอนนี้อากาศเย็นมาก
ไปผู้พิชิตก่อนไปผู้พิชิต
อากาศเย็นจริงๆค่ะ
เขาไปกันหมดแล้วเหรอพวกเรา
อากาศเย็นมันก็จะมีดอกไม้ แต่ช่วงหน้าฝนดอกไม้เขาจะ ดอกไม้จะไม่ค่อยมีค่ะหน้าฝน ดอกไม้จะบานหน้าแล้งส่วนมาก มันก็จะได้อีก ฟิลหนึ่ง ใครชอบหน้าไหนก็มาหน้านั้น ช่วงนี้ดอกไม้ไม่ค่อยบาน แต่ ก็จะมีหมอกเยอะ นะคะ ก็จะมี ลานที่มีดอกไม้ บรรยากาศ ทั้งถ่ายทั้งเดิน นี่นะ ลานหินปุ่ม ปราสาท อยู่ใกล้ๆกรุงเทพอะมาง่าย โอ้ดูแต่ละคนโพสท่า
ถ้าติดไอ้นี่ด้วยนะติดได้
สวยค่ะสวย
เอ็มมาป่ะเอ็ม เอามือนี้ป่ะเดี๋ยวนิดๆแต่ก็ได้สวย
ตอนนี้หมอกไม่มีแล้วอะ
หนึ่ง สอง
หมอกหมอกจะมาเป็นระยะนะคะ เป็นระยะ
นี่
ตอนนี้ไม่มีหมอก
สวยอยู่นะ ไอ้นกไอ้นก
เอามาถ่ายให้เอามามาเอ็ม
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยว
เนี่ยรูปนี้สวย
เดี๋ยวขอเดี๋ยวมาถ่าย เดี๋ยวเดินไปรอบๆกัน
จะไม่เราพยายามเลี่ยงแล้ว
แต่เขาถ่ายกันเขาถ่ายกัน
นี่เช้าเช้า
เสร็จก็คือกลับ อ่านี่คือดอกเปราะภูลูกดอกขาวเปราะภู
เปราะพู จะออกช่วงหน้าไหนคะ
นะวันแม่ครับตัวนี้คือเหลือหางละ คือบานสะพรั่งคือวันแม่
ออกวันแม่
แม่หลวง
อ่ากรกฎาสิงหาใช่ไหมอ๋อ
อ่านะแม่หลวงนะมาสับบานสะพรั่ง
เขา กรกฎาสิงหานะคะดอกเปราะ
ครับผม
เปราะอะไรนะคะ
เปราะภู
ดอกเปราะพลู
ดอกเปราะภ
ตอูนนี้ก็จะเหลือลอมแลม
ครับผมอันนี้กุหลาบขาวไม่สวยละ
นี่กุหลาบขาวไม่สวยแล้วค่ะอันนี้ออกหน้าไหนคะกุหลาบขาว
<laughs> อ่า อ่าเมษา
เมษาอ๋อ
ครับผมหน้าร้อน
หน้าร้อนเนาะ
สงกรานต์
เขาจะขึ้นเยอะ
ครับผม
ส่วนมากดอกไม้ผลไม้
อ่านี่คือดอกอินอ้าอินอ้าขน
อีหน้าอันนี้ขึ้นหน้าไหนคะ
ดอก อ่าหน้านี้บานช่วงนี้เลยลูก
บานหน้าไหน
อ่าเดือนนี้แหละ
ช่วงนี้ อันนี้เขาชอบฝนใช่ไหมคะ
อ่านะอินอ้าขน ดอกอินอ้าขน
อินอาขน
ครับผม
อันนี้เขาจะชอบหน้าฝนเนาะ
อ่าครับผม
บานหน้าฝน แต่ก็ต้องมีแสง
ปลายปลายหน้าฝน
อืม
นะปลายหน้าฝน
ปลายฝน แต่เขาต้องมีแสงนิดนึงจะขึ้นสวย
ครับผม
อ่า ดอกภูเปราะภูเปราะ
อันนี้ลูกเดินตรงนี้ปุ่มเยอะ
จะขึ้นวันแม่
เนี่ยใกล้ๆตรงนี้ปุ่มเยอะเดินตรงนี้เออตรงนี้
ไปไหนคะ เดินเข้าไปนี่ได้ใช่ไหมคะ
ครับผม ทางนี้
อ่ะ
ปุ่มเยอะเลย
มีไกด์นำค่ะ นี่ลานหินปุ่ม มันคือลานหินปุ่ม ปุ่มจะเยอะมาก แต่เดิน ต้องระวังนิดนึง แต่ก็เดินง่ายไม่ไม่ลื่น อู้
ปุ่มเยอะเลย
ปุ่ม
นะตะปุ่มตะป่ำ
อืม แต่ช่วงนี้ก็ไม่ ดอกไม้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยบานเนาะ
อ่าไม่ค่อยบานเยอะละเหลือแค่หางดอกบ้างเล่นๆน้อยๆอ่า
หางดอก ต้องมาหน้าแล้ง
อ่าต้องมา
แต่หน้าแล้งมันจะเขียวไหมคะ
หน้าแล้งคือทุ่งหญ้าจะ ออกเป็นสีน้ำอ้อย
อ๋อ
อ่านะสีน้ำอ้อย
แล้วแล้วต้นเขาเนี่ยมันจะเขียวไหมคะ
อ่าต้นก็จะแห้งครับผม
แห้งแต่ดอกบาน
อ่าดอกไม่มีละอ่ะ
อ่ะ
ตอนนี้ดอกร่วงเกิดจะหมดละ อ่า
อืม
นะบานสะพรั่งคือวันแม่ลูก
อ๋อวันแม่สิงหา
วันแม่แห่งชาติ
อืม
ครับผมเดี๋ยวหนูเดินตรงนี้ก็ไปตรงนั้นไป่ถ่ายอ่าถ่ายเอ่อ
บานสะพรั่งวันแม
กล้วยไม้ดินดอกสีเหลืองตรงนั้นนะโยมแล้วนะเห็นไหม
อ๋อค่ะ
อันนั้นเดินตรงนี้แล้วก็
โอเคเดี๋ยวหนูเดิน
เดินปุ่มอ่าเดินถ่ายข้างบนก่อนก็ได้
เดินขึ้นไปนู่นก่อน อันนี้ไปได้ไกลไหมคะ
อ่ะแค่นี้แหละที่เราเห็นตรงนี้เอง
อืม
นะ
ต้องมาสิงหา สิงหานี่มี สิงหากันยาตุลา สิงหามีฝน โอเคเขียว ค่ะ เปาะภู มีให้เห็นหลอมแหลม โอเค ยังเขียวอยู่ อันนี้พาชมธรรมชาติก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายรูป จะมีร้านดอกไม้ เจ้าของอยู่ เดินเข้าไปดูได้ มีไกด์นำก็ดี เราก็จะได้รู้ชื่อ ว่าเขาชื่ออะไรกันบ้าง ถ้าไม่มีไกด์เราก็ไม่รู้ชื่อเขา กลับไปฝึกนู้น อ๋อ กลับไม่ถูกทาง กลับไม่ถูกทางนะคะ อ๋อ ไม่ได้ละ ลานหินปุ่ม ก็จะเป็นปุ่มๆ เนี่ย ปุ่มปุ่มปุ่ม เสน่ห์ของเขาก็อยู่ที่ ต้นดอกไม้ตระกูล ปุ๊บ เขาเรียกอะไรอะ ขิงข่า เสน่ห์ของเขาคือแบบนี้ ดอกไม้ ขึ้นล้อมแหลม เดินเข้าไปข้างในก็ได้ค่ะ แต่น่ากลัว มันเป็นซอกหินที่ พลาดก็ร่วงลงไปได้ ไปดูจุดนู้น อุ้ย ตามลานหิน โขดหินมันก็จะมีดอกไม้ขึ้นอยู่ ตรงไหนเนี่ย กลับกลับ มาไกลแล้ว นี่อยู่เหมือนอยู่เมืองนอกนะคะ พูดภาษาอะไรกันเลือก
สี่สี่สี่ตรงนี้สวย
Baca ya teh senang you.
เดี๋ยว
Chani. Wah, kecil sesie.
ค่ะ สี่ตรงนี้สวย
เราอยู่ ต่างประเทศ เขมรพม่า โน่นเขาอยู่จุดโน้นกันนะ แต่เราเดินลึกเข้ามา ตอนนี้แสงมาแล้ว ก็ จะไม่มีหมอกเท่าไหร่ เมฆหมอกหายไป อากาศเย็นดีค่ะ ไม่รู้เพื่อนเราหายไปไหน กลับไปตามหาเพื่อนดีกว่า ต้องเดินระวังนิดหนึ่งมีซอกหิน ร่วงลงไปเจ็บ นู่น เพื่อนอยู่โน่นค่ะ เพื่อนยังไม่ไปไหนเลยเพื่อน เพื่อนยัง เพื่อนยังอยู่จุดนี้ แล้วข้ามกันยังไงอะ
เอ็มเดินไปตรงนู้นเอ็มเดินไปตรงนู้น
ตรงไหนอะ
มันมีสะพานเดินเข้าไปตรงนี้
<laughs> กระโดดได้ไหมคะตรงเนี้ย ไม่รู้จะข้ามยังไงอ่ะ กระโดดด้วย ลึกเหมือนกัน หลายเมตร อัพไป กระโดดได้ กระโดดได้ทีเดียว กลับมากระโดดอีกไม่ได้ละ เราข้ามแบบนี้เหรอ
ไม่เป็นไรพี่ตอนนี้มันไม่ค่อยดี
คุณคมสัน คุณทำงานไหมวันนี้ คุณคมสันวันนี้คุณทำงานไหม ตื่นมาดูหมอกคุณคมสัน คุณคมสันคุณต้องตื่นมาดูหมอก ไม่ใช่คุณดูแต่แก้วแต่ขวด อืม มันก็จะมีแนวเทือกเขาอยู่ตรงนู้น ก็จุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง มาดูหมอกกันพี่หนึ่ง ตอนนี้หมอกไม่ค่อยเยอะ ตอนนี้แสงมันออกแล้ว มันไม่มีหมอก ดูนู่นเทือกเขา ทิวเขา ครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมก่อน
เอาลูกหมูหรือหมูครับ
อุ้ย พี่เขาจะถ่ายรูป
ไม่ต้องเออแล้วแต่
ได้ไหมจัดให้พี่ก็ได้
ตุ่มมาปิด ตุ่มหมดแล้ว
นางแบบ
นั่ง
มา เอ็มมาถ่ายมั่ง
เร็วๆกำลังมีภูเขา
นู่น
เนี่ย ตรงนี้เลย
เขาฟูจิ ตรงไหน ตรงนู้น
โอเค
เทือกเขา เชื่อ
นี่ตรงนี้
ชมแค่นี้พอนะคะ ตอนนี้เราขอเวลาถ่ายรูปก่อนนะคะ ยังไม่ถ่ายรูปเลยค่ะ ว้าว เก่งๆ
ชูไว้ชูมือด้วยนะคะหนึ่งสองสาม
อ่า ชูไม้ชูมือด้วยนะคะ อ๋อ
อะไร
โอเคค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะ แล้วเราไปอีกลานหนึ่งกัน ไปอีกผาหนึ่ง นั่งดีๆนะคะ
ไม่ดีนะคะเดี๋ยวล่วงล่วงไปนี่ไม่ทันนะ
เดี๋ยวร่วง ร่วงไปนี่เก็บไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวตามไปเก็บอยู่หมู่บ้านข้างล่าง
เลิศ นี่เราสวยงามมากเลย
ตรงนู้นจะเป็นหุบเขาหมอก แต่เรายังไปไม่ถึง เป็นหมอก
นั่งไงไม่ขาใหญ่วะ
นั่งไงไม่ให้ขาใหญ่
ไม่ใช่นะดิ
เดี๋ยวเราถ่ายไม่ให้ขาใหญ่ดีกว่า
มาน้องมาพี่ถ่ายให้
มุมนั้นที่พี่บอกอยู่ได้ปะ
อืม
จะถ่ายมุมนั้นเหรอคะ
เอาไหม